ครับ จะไปไหนครับเนี่ย
ไปพารากอนค่ะ
โอ้โหหน้าตาอย่างนี้ไม่น่าไปที่ไฮโซนะครับน่าจะไปพวกสวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนาพวกนั้นมากกว่าครับ <laughs>
คุณคะ เพื่อนเล่นเหรอคะ
ครับ
เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวดีกว่านะคะ
โอเค
ไปพารากอนค่ะ
งั้นไปเลยนะครับ พารากอนนะครับ
ค่ะโอ๊ย คุณคะ
ครับ
เดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถได้ไหมคะ
อ๋อคุณจะไปทำอะไรอะฮะ
ไปเดินแบบค่ะ
หน้าอย่างคุณนี่ฮะไปเดินแบบแล้วฮะ โอ้ผมว่าน่าจะไปโชว์ตัวตามงานวัดข้างๆพวกซุ้มเมียงูมากกว่านะครับ <laughs>
นี่ จอดรถเลยค่ะฉันจะลง
คุณจะลงเหรอฮะ
ใช่
แม้ถ้าคุณลงไปเป็นคันอื่นเนี่ยเขาอาจจะหลบนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นคุณเนี่ยเขาคงชนนะฮะเขาจะนึกว่าผีทางด่วนนะครับ
หุบปาก ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
ขอโทษก็ได้ครับ
ห้ามแอบดู
อะไรนะครับ
ห้ามแอบดู
โอ้ผม